สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สะออนอุดร TV กลับมาพบกันในเช้าวันจันทร์ครับเช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เป็นวันแรกของการทำงานของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับ ส่งกำลังใจมาถึงกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะ ขอให้มีพลังในการทำงานสู้กันต่อไปนะครับใกล้จะถึงสิ้นปีแล้ว ใครที่รอโชคลาภนะรอเฮงๆรอ ในวันที่หนึ่งที่จะถึงก็ขอให้สมความตั้งใจสมความ มุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอให้มีเงินใช้นะครับจะได้ หลายคนก็อาจจะลงกลับมา บ้านเนาะมาหาผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ พบปะญาติพี่น้อง นะครับในช่วงนี้ ก็ขอให้สมความตั้งใจนะครับสมความตั้งใจ ทุกท่านทุกคนนะครับ เอาละวันนี้เรามาคุยกันต่อครับเพื่อนใน เรื่องราวของวัตถุมงคล หลวงปู่ทิม ของหลวงปู่ทิมกันต่อนะครับ นะ โอเคนี่นะครับนะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอามาให้ชมกันต่ออีกสักหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นหลังทองคำนะครับหลังทองคำนี่หน้า แบบนี้แต่ว่าที่เอามาให้เพิ่มเติมก็คือเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนคราวก่อนเป็นสีฟ้าสีน้ำเงิน นี่นะเอามาให้ดูเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้หลัง จะเป็นธรรมดานะไม่มีคอลเลกชันอะไรแต่ว่า ก็จะเคลือบทองคำ ปิดด้วยแผ่นทองแท้นะครับมี อาจารย์ด้วยลายมือรวมทั้ง โค้ดศาลานะครับ รวมทั้งโค้ดศาลา โอเคนะครับก็มาเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยนะครับสำหรับล็อกเก็ต แล้วก็จะไปอย่างรวดเร็วก็ให้ชม ของสวยๆนะครับ ในวาระการสร้างแต่ละวาระ ว่าเขามีสร้างหรือไม่อะไรยังไงนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลจากหลายแหล่งหลายพื้นที่เหลือเกินนะครับเพื่อนก็ เอามาให้ดูกันก็แล้วกันเนาะใช้วิจารณญาณเด้อในการรับชมเนาะอันนี้เป็นเหรียญ ที่ขูดผิวลงยานะครับบ้างก็เรียกว่าราชาวดีนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ มีโค้ดด้วย ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ด ผมจะมองเห็นอยู่นะ เนื้อเงินนะครับ ขูดผิวลงยาราชาวดีมันจะมีแค่ ทุกสีเลยเนี่ย แต่ผมเกิดวันอาทิตย์ก็เอาแรงๆสักหน่อยนะครับ ก็อยากจะเก็บ เพิ่มพลังหน่อยโทนนี้ นะครับ รวมทั้งเหรียญหยดน้ำนะครับเหรียญแก้กรรมของสุภาพสตรีนะครับ เหรียญหยดน้ำเหรียญแก้กรรมของสุภาพสตรี ถ้าเป็น ของผู้ชายก็จะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ นี่สวยงามนะครับเงินลงยา ขูดผิวราชาวดีนะครับ ชี้จุดต่างๆชี้ให้หมดแล้วนะครับชี้ให้เห็นแล้วนะ ขอบข้างอะไรต่างๆเนี่ยครับขอบข้างเนี่ยชี้ให้เห็นแล้วครับ นี่นะครับ โอเค ขูดผิวลงยาราชาวดี หลวงปู่ทิมนะครับ ต่อไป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 อย่างรวดเร็ว เสมาครับเสมาเสมาขูดผิวลงยาราชาวดี นะชุดขูดผิวครับชุดขูดผิว เป็นเนื้อ เงินลงยานะครับเงินลงยา โคดศาลาชุดกรรมการนะครับ นะ วาระการสร้างช่วงหลังมานะครับตรงนี้นะ ก็ก่อนหน้านี้เงินเขาจะเป็นเงินเก่านะครับ ต่อไปครับ นวะ หน้ากากเงินลงยา นวะหน้ากากเงินลงยายอดนิยมนะครับ นวะหน้ากากเงินลงยา ก็จะมีลงยาหลาย โทนสีนะอันนี้สีเขียวแดงเหลือง นะครับมีเอกลักษณ์การดูผมเคยลงไปแล้วนะให้ดูไปแล้วนะครับนี่ โคดศาลาแบบนี้นะครับสวยเข้มนะครับเพื่อน โอเคครับ ไปต่อไปต่อนะครับอันนี้เป็นนวะลงยาอีกอันนึง เนื้อนวะลงยาอีกอันหนึ่งเป็นแดงแดงเหลืองน้ำเงินนะครับแดงเหลืองน้ำเงิน สำหรับเนื้อนี้ครับเดิมๆยังเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับด้านหลัง ด้านหน้า เป็นนวะเหมือนกันแต่คนละลงยาคนละสีนี่ครับนี่นะ โอเคนวะนะครับ โอเคต่อกันไปต่อกันไป นอกจากนี้ก็ ยังมีขูดผิวของเสมาออกเนื้อสีแสดนะครับ สีแสดหรือสีส้มนะครับ วันพฤหัสบดี ครับ นี่นะครับโค้ดศาลา2ตัว แล้วก็โค้ดณเม็ดงาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะครับนี่ซ้ายขวาณเม็ดงาซ้ายขวานะครับ นั่นเลยนะครับเห็นเนาะนี่เนาะเห็นเนาะ นี่นะครับณเม็ดงาซ้ายขวา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดศาลา ครับ อย่างรวดเร็วครับอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วนะครับก็ให้ดูกัน ให้เห็นภาพรวมๆครับเพื่อนๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มที่เป็นเหรียญ ปกจ้อยนะครับที่เลี่ยมเดิมๆนะครับชุดเดิมๆนะครับชุดเดิมๆเลี่ยมเดิมของวัดนะ นี่นะครับ ซูมใกล้ๆนิดนึง มันเล็กก็จะโฟกัสยากหน่อย นี่นะครับ อันนี้เลี่ยมเดิมมาจากว่าก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ก็จะมีทั้งทองแดงผิวไฟ นะครับก็จะมีทั้งนวะมีทั้งทองแดงรมดำ มีกระไหลนะครับแล้วก็เนื้อเงินเนื้ออะไรนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นหลายบล็อกนะครับ บล็อกหน้ายักษ์ นะครับหน้ายักษ์หน้าเทวดานะครับหูขีดนิยมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะ โอเคแบบนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับปลกจ้อยปลกจ้อย นะปลกจ้อยครับปลกจ้อย นี่ครับปกจ้อยครับปกจ้อย ก็จะมีทั้งหน้ายักษ์หน้าเทวดานะครับมีหูขีด นิยมก็ว่ากันไปครับ ก็เอามาให้ชมกันเด้อมาให้ชมกันครับ ปกจ้อยครับปกจ้อยก็มีหลากหลายเนื้อ นะครับผม นอกจากนี้ที่เลี่ยมไว้เดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูอีกรอบนึง นี่ นะ ให้ดูเนื้อนี้นะครับที่เขาสวยสวยมากๆนะครับเนื้อนี้นะครับเอาให้ดูกัน เสียนโตครับ ก็เลี่ยมเอาไว้ใช้นะครับ คิดการใหญ่ต้องเสียนโต งดงาม เนื้อนี้หายากครับเนื้อนี้โทนนี้แบบนี้หายากจริงๆนะครับมวลสารสุดๆ สุดยอดสุดยอดมวลสารครับ ถ้าขยายดูนี้ก็ยิ่งจะเห็นนะครับข้างในเพื่อนเอ้ยนี่ เดี๋ยววันหลังครับค่อยไปเรื่อยๆครับ ดูความเป็นธรรมชาติมันมีบอลมีสายแร่แทรกซึมเข้าไปสวยนะครับชุดนี้นะ แล้วก็โทนนี้ผมเก็บมาเป็นคอลเลกชันของเขา นี่ครับ นี่ อันนี้มาเป็น จันลอยครับ จันลอยจันลอย เนื้อเดียวกันเลย ออกเนื้อกายศาสตร์เลยนะครับ งดงาม มันโดน แสงสะท้อนเนาะมันเป็นกรอบกระจกนะครับเลี่ยมทองไว้เลี่ยมทองเอาไว้ใช้ นี่ ดูความสวยงามงดงามมากนะครับ ดูคราบน้ำว่านคราบอะไรเขาดันขึ้นมาดูนะครับองค์นี้นี่สวยถือว่าเป็น เนื้อจัดมากนะครับเนื้อจัดมากสวยคมงาม กันลอยหลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบุรพาทิตนะครับ ก็มีขุนแผนที่เลี่ยมไว้อีกไม่เยอะนะครับสักหน่อยก็หลายคนก็ร่วมบุญกันก็มีอยู่ อันนี้อยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบ อ้าว วันนี้เอามาให้ชมกันประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง นะครับผม ในชุดนี้ ทีนี้ก็อื่นๆก็ยังมีอยู่เดี๋ยววันหลังค่อยดูกันน้องเพื่อนเนาะวันหลังค่อยดูกันครับค่อยดูกัน พวกเหรียญอะไรต่างๆผมก็เลี่ยมไว้อยู่นะเก็บไว้อยู่ครับ ค่อยดูกันใหม่นะครับพวกเนี้ยครับก็เก็บไว้อยู่นะครับพวก ของเหรียญพวกกรมหลวงอะไรพวกนี้นะครับก็เลี่ยมเก็บไว้ เป็นมรดกของลูกของหลานเขาไปนะครับพวกนี้นะครับก็เก็บไว้เลี่ยมเก็บไว้อยู่ นี่เนื้อนวะครับ นะเนื้อนวะ รวมทั้งนั่งพานอะไรต่างๆครับ โอ้เกือบลืมนี่นั่งพานครับนั่งพานของผู้ชายนะครับ อันนี้สวยนะครับลงยาสวยงามมากนะครับชุดนี้ ตอนนี้นาทีนี้ก็หายากแล้วครับ ใครดูยังไงก็ใช้วิจารณ์การรับชมเด้อดูเด้อบางคนก็ว่าสร้างวาระไหนอะไรยังไงครับก็ศึกษากันไปครับ อันนี้ด้านหลังครับที่โคตรศาลา ครับ สวยงามถ้าเลี่ยมขึ้นคอไม่ต้องมีในอายใครเลยครับเราพุทธคุณอย่างเดียวครับ ศรัทธาเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ยังมีชุดเปียกทองอยู่นะที่ผมเลี่ยมทองเอาไว้ชุดนี้นะครับ สวยครับ สวยจัด งดงามมากครับ โอเค คราวนี้ก็เดี๋ยวมาต่อ กันสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะ ก็คือมันยังมีชุดนี้อยู่เพื่อนชุดนี้ครับชุดนี้ยังไม่จบนี่เก็บไว้ชุดลูกอมอ่ะ อยู่ในนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ อยู่ในนี้นะ ลูกอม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  ในนี้ก็ยังมีอยู่เอาไว้ สำหรับสายบุญ ชุดนี้นี่ อะไรเป็นตัวอะไรมีแต่สวยๆงามๆคัดดีๆทั้งหมดเลยนะครับนี่ในนี้นะ ลูกอมในชุดนี้เราจะให้เพื่อนๆดูสักหน่อยพอเป็น ตัวอย่างมีอะไรบ้างนี่นะครับเห็นไหม อู้ นี่ครับชุดนี้ งดงาม ข้าวเหนียวสุก วาระ15นะครับ ใกล้ๆหน่อยนี่ข้าวเหนียวสุกวาระ15อันนี้ก็ยุคก่อน15นะครับ นี่ดูนะครับดูลักษณะ ใครบอกว่าลูกอมมันจะมีแค่นั้นแค่นี้มันไม่ใช่หรอกนะครับมีเยอะนะครับมีเยอะ นะมีหลายที่หลายทางหลายวาระในการสร้างดูนะครับความสวยงาม นี่นะครับ แล้วก็ในนี้ยังมีสัตตนาเคด้วยนะครับนี่นะครับสัตตนาเคนั่นนี่นะดูดแม่เหล็กติดนะครับ นี่สัตตนาเคดูดแม่เหล็กติดนะครับนี่ แล้วก็ยังมีรูปทรงแบบนี้ เขาก็มีก็ปั้นนะครับบางทีก็เป็นรูนี่เป็นรูนะครับบางทีก็เป็นรูร้อยเป็น ประคำห้อยนะครับเป็นรูปหลายๆรูปแบบครับหลายๆรูปแบบเพื่อนๆครับผม อย่างแบบนี้ นี่ก็มีนะครับนี่ก็มีนะครับนี่ก็มีเห็นไหม ในชุดนี้ก็อยู่ในหม้อก็เอามีอยู่เหมือนกันนะครับเอาไว้ร่วมทำบุญกันนี่เป็นคำหมากหลวงปู่ครับ คำหมากหรือยาเส้นนะครับเป็นยาเส้นเป็นลูกอมเหมือนกันครับ ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ยาเส้นหลวงปู่ครับยาเส้นว่านยาหลวงปู่ครับ นี่เลยนะครับ โฟกัสไหม เนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็ยังมีหลายวันนะครับหลายอยู่ครับหลายแบบหลายแบบในนี้ ก็ เดี๋ยวเอาสักหน่อยมาดูอีกสักหน่อยเนาะ อีกโทนหนึ่ง ใกล้เคียงกัน มีน้ำม่วงน้ำว่าน ออกโทนสีเทา ประมาณนี้นะครับลูกอม มีอะไรแปลกๆไหมโอ้องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยมาก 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 นี่มีบอลมี น้ำว่านเถาวัลย์ลงโอ้ยสวยครับ สวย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 จัดสวยจัด นี่นะครับ มากด้วยพุทธคุณครับ ทำอะไรให้มันง่ายๆกลมๆเกลี้ยงๆนะครับ เขาเป็นทั้งมหาอุดเป็นทั้งอะไรด้วยนะ แล้วก็ยังมียุคนี้ด้วยนะอันนี้ก็ร่วมทำบุญไปจะหมดแล้วครับนี่ ที่มันเป็นเส้นลวดแบบนี้ครับ เก่ามาก ไม่รู้จะมีกี่ชิ้นเนาะในนี้ผมไม่รู้ไม่ได้นับครับไม่ได้นับ โบราณเนาะเขาทำแบบนี้เนาะก็ดูภูมิปัญญานะครับ ดูนะครับ มันมีกี่อันก็ไม่รู้นะข้างในเนี่ย ครับก็จะประมาณนี้เพื่อน ครับก็มาต่อยอด EP อัพ EP อีกสักหน่อยนะครับสำหรับลูกอมมันยังมีในนี้อีกนอกจากที่เอาให้ดูแล้วที่เลี่ยมๆไว้ ในนี้นะครับ พอสมควรพอสมควร โอเคนะครับผม เอามาให้ดูว่าเขามีอย่างนี้อยู่นะครับ ผมก็เก็บไว้อย่างนี้อยู่นะ ครับก็มีมากมายหลายรูปแบบนะครับ คันจะเอามาให้ดูทีละลูกทีละลูกคงไม่ไหวครับ ใช้เวลานานเกินไป นะ ใช้เวลานาน ก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ ต่อกันต่อกัน มันก็จะมีทั้งชุดที่เป็นเลข3กับธรรมดาทั่วไปแบบนี้แหละ ลูกอมก็มาสร้างจากที่ไปทำพระ กดพิมพ์พระเสร็จก็เหลือบ้างอะไรบ้างก็มา กลึงเป็นลูกอม เอาไว้ให้คนร่วมทำบุญเอาไว้แจกลูกแจกหลานคุ้มครองป้องกันเสริมหนุนดวง เสริมบารมีเรียกเงินเรียกทองเป็นมหาอุดด้วยนะครับ สารพัดนะครับ สุดยอดอยู่แล้วนะครับหลวงปู่ท่าน นี่นะมันยังมีเยอะอยู่ ไม่ได้เอามาให้หมดก็เอามาเพิ่มกันอีกให้ดูอีกว่าลูกอมเขามีหลากหลายแบบนี้นะเพื่อนนะ โอเคครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงหรอกเพราะว่าเมื่อวานเป็นการเลือกตั้งอบตนะครับอบตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของท้องถิ่นนะ สภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับโอ้กว่าจะส่งหีบได้ก็ 2-3 ทุ่มครับเมื่อวานนี้เหนื่อยกัน ก็ทำไปครับช่วยงานราชการก็ทำไปครับงานราชงานหลวง ทำอะไรได้ก็ทำนะครับช่วงนี้ครับก็เป็นภาระหนึ่งอีกภาระหนึ่งนะครับที่ ต้องช่วยเนาะราชการว่ากันไปครับเดี๋ยววันนี้ก็จะ ไปเตรียมพื้นที่อีกอันหนึ่งนะครับที่จะประเมินเปิดออนไซต์โรงเรียนนะครับผม เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินแล้วก็ วันนี้ก็ให้พวกพี่ๆน้องๆลูกหลานเขาพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลไปตรวจ เขาเรียกอะไรอะ ตรวจ MRI อะครับผมก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่นะ MRI ตรวจ คลื่นอะไรไม่รู้เนาะ ไปแล้วเมื่อเช้านะครับนัดหมอไปแล้วไปเรียบร้อยก็รอฟังผลในภาคบ่ายเป็นอะไรยังไงครับ โอเคนะครับเพื่อนนะวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันเหมือนเช่นเคย ก็หวังว่าคงจะมีสาระประโยชน์ความรู้นะครับเพื่อนๆมองในมุมนี้นะให้เป็นประโยชน์เป็นสาระนะครับอย่างน้อยๆ ก็ได้ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในศิษยานุศิษย์ สายศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมนะครับทุกท่านทุกคนทั้งระยองทุกที่เลยนะครับ ระยอง ยโสโคราชขอนแก่นทุกพื้นที่ทุกพื้นที่ปักใต้ ทางชุมพรก็ดีทางภูเก็ตกรุงเทพมหานครดอนเมือง ทุกพื้นที่เลยนะครับนครพนมนะ คุณทุกพื้นที่ทุกพื้นที่ทางเหนือด้วยพี่โต้งเนาะพี่โต้งทางพะเยา หลายพื้นที่ครับส่งกำลังใจให้กันตลอดคุณปริวัติขอนแก่นเด้อคิดถึงกันทุกท่านทุกคนครับเดี๋ยว มีงานบุญจะบอกใกล้ๆนะครับงานบุญครับงานบุญร่วมกันสร้างศาลาวัดป่าครับวัดป่าด้วยกัน ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว พระอาจารย์ท่านจะถวายกุฏิที่ ทำกันมาอยู่พอสมควรแต่ยังไม่ได้มอบถวายกันก็ใกล้จะแล้วเสร็จเก็บงานอยู่นะครับก็จะร่วมถวายด้วยกัน วัดป่าบ้านพลทันนะครับ เดี๋ยวจะมีเก็บบรรยากาศมาให้ดูใคร ก็เดี๋ยวเตรียมร่วมบุญกันนะครับคนละเล็กละน้อยนะครับกันไปนะครับ เป็นพระป่าน่าจะเป็นเดือนมีนามั้งเดือนมีนาเห็นพระอาจารย์ว่าเดือนมีนาพระอาจารย์พรชัยครับ ท่านก็มาขอบอกว่า อาจารย์ช่วยหน่อยนะว่าอย่างนั้นนะครับผมก็รับปากท่านไปว่าจะช่วยไปต้นหนึ่งนะครับนำปัจจัยไปต้นหนึ่งมากน้อยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะแจ้งบอกเพื่อนๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขสมปรารถนาจงทุกประการนะครับเพื่อนนะผม มีความสุขทุกทิวาราตรีครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ